สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับรายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านได้ทรงวางรากฐานในการดำเนินชีวิตให้กับประชาชนชาวไทยครับโดยรายการของเราครับจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงกับเกษตรกรตัวอย่างและบุคคลต้นแบบที่ประสบความสำเร็จครับเนื้อหารายการช่วงแรกจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้ในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
เมื่อสมัยเด็กๆชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะ คือเราชอบแบบ ความสวยงามของปลา นะเพราะว่ามันสมัยก่อนก็ไม่ต้องซื้อต้องหาคือช้อนจากในทุ่งมา ใส่ใน ขวดแบนแล้วก็เลี้ยงดูเล่นใส่ในขวดกลมขวดแบน แล้วก็เลยตั้งแต่นั้นก็เลี้ยงมาตลอดเลย ปลากัดเนี่ย ส่วนใหญ่เลยมาจากประเทศไทยเยอะที่สุดเพราะว่าเรามีถึง5สปีชีส์ที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยมีทั้งเหนือทั้งภาคอีสานภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกอะไรเงี้ยเราจะมีอยู่5สปีชีส์แต่ถ้าเป็นอย่างประเทศอื่นเขาจะมีแค่อย่างได้อย่างทางเหนือเราไปทางอีสานเราไปทางใต้เราไปหรือว่าทางเนี่ยไปมันถึงจะเขาจะไม่ได้อย่างไม่กี่อย่างแต่ของเรามันมีเยอะเราสามารถจะเอามาดัดแปลงและเพาะพันธุ์เป็นหลายหลากสายพันธุ์ได้เราจึงตั้งแต่นั้นเลยพัฒนาปลามาเรื่อยๆพัฒนาปลาคือ เอาระหว่างปลาทุ่งปลาหม้อผสมกันแล้วก็จะได้สีต่างๆออกมาแล้วก็จับโซนสีเลย เพราะว่าพอโตหน่อยเราก็จะมาสักประมาณอายุสัก ออกจากประถมสี่แล้วจบประถมสี่แล้วเราก็ ทำประกาศมาเรื่อยแล้วก็ไปทำงานอู่ เคาะพ่นสีเงี้ย เราก็เลยได้วิชาจากทางอู่เคาะพ่นสีนี่แหละ คือได้การผสมสี ของเพราะว่าสีสมัยก่อนมันมีสี ที่เป็นแม่สีแล้วมาผสมคือเป็นสีลูไซสีลูไซก็เรียกสีลูไซสีเมทัลลิกอะไรเงี้ย มันเป็นสีบรอนเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็เราจะผสมสีว่าให้มันเหมือนกับรถที่เราเวลาเราซ่อมนะรถมันสีมันเพี้ยนเราทำให้เหมือนได้เราพ่นสีให้มันเป็นเม็ดบรอนให้เหมือนได้ เราก็พออยู่ทำงานไปด้วยเราก็เลี้ยงปลาไปด้วย เราก็คิดว่าเราเอามาใช้กับปลาได้แล้วก็เอามาทำกับปลา เอาสีเนี่ยมาเหมือนกับปลาเอาตัวที่มัน หลุดออกมาที่มันแปลกๆแล้วก็เอามาผสมให้มันได้สีอย่างที่เราต้องการอ่ะ แต่ว่าต้องใช้เวลานานอ่ะเวลาผสมนะไม่ใช่ว่า เดือน2เดือนหรือปี2ปีจะได้มันต้องใช้เวลาศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็ทำลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆก็ได้สายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อย ก็ตอนนั้นก็ทำมาตลอด จนกระทั่ง เรียกว่าอายุตั้งประมาณ30ฝ่ายเกือบ40แล้วก็ออกจากงานมา คือก็มาเลยทำยึดหลักทำปลามันเรื่อยตลอดเลย ตั้งแต่เข้าวงการมาประมาณปี 40 ที่เข้าวงการประกวดอะไรเงี้ย เข้าวงการประกวด แล้วก็เราคือว่าเป็นคนที่ว่าทำยุคแรกๆอ่ะคือ ยังไงคนทำยุคแรกๆมันรู้สึกจะมีเปรียบคือว่า เราจะผสมเป็นคิดค้นขึ้นมาผสมสีต่างๆว่าสีขาวบริสุทธิ์สีเขียวบริสุทธิ์แดงบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยบริสุทธิ์น้ำเงินบูอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดทำที่สีให้เป็นบริสุทธิ์แล้วจะจับไอ้ตัวที่บริสุทธิ์มาเป็นแม่สี และเพื่อจะทำให้สีต่างๆออกมาได้ เรียนแบบหลักการผสมสีนั่นแหละ แต่ว่าไม่เหมือนผสมสีว่ามันยากกว่ามันต้องใช้เวลากว่าจะได้อย่างที่เราต้องการนะก็ส่งประกวดจนได้รางวัลมาเยอะรางวัลนะก็รางวัลจากสมาคมที่ผมเข้าไป ในงานประกวดเนี่ยคือไม่ได้ส่งแล้วแต่เป็น ช่วยของ งานขององค์โสมอะไรอย่างเงี้ย คือช่วยงานของประกาศที่ว่าเราประกวดในงานประมงน้อมเกล้าหรืองานอะไรแล้วแต่นะผมจะเข้าไปช่วยแล้วตอนนี้เพราะ ระยะหลังนี่คือจะไม่ส่งเข้าประกวด ก็ให้เด็กๆก็แข่งไป ก็มีที่ภูมิใจก็มีหลายตัวเหมือนกัน เด็กรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาทำหรือว่าแต่มัน ที่เกษียณแล้วก็จะทำได้นะเพราะมันไปได้ไกลนะอาชีพนี้เพราะว่าแต่ว่าเราจะไปหวังแบบว่าจะกอบโกยคือเอาพออยู่ได้ถ้าเราเกิดมีร้านค้าถ้าเราเกิดเพาะขึ้นมาแล้วเราเกิดเอาไปทำต่อยอดแล้วเรามาตั้งโชว์หน้าร้านเลยแล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่ว่าเป็นทางเลือกอีกทางที่ว่าถ้าอยากลองเล่นแล้วก็ขายได้แล้วก็ มีการเงินเพิ่มทางนี้ขึ้นมานะเป็นแบบว่าเป็น เป็นที่ว่า ไม่เบื่อทำว่ามีอาชีพเสริมอาชีพเสริมนะก็ได้ ต่อได้อย่างคอนโดเนี่ยอย่างบางคนเขาอยู่คอนโดหรืออยู่ที่ว่าเขาไม่มีที่ทางแต่เขาสามารถจะเพาะในคอนโดได้แล้วเขาสามารถจะลงเว็บขายได้ แล้วอย่างว่าเดือนละตัวสองตัวเขายังได้หลายเรียกว่า อยู่ได้อะนะก็มีเป็นแบบว่าเป็น เรียกว่าเป็นเหมือนกับรายได้พิเศษอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะเขาก็ทำได้เพราะว่าก็มีหลายคนที่เขาไปทำอย่างนี้ตามคอนโดหรือจะตามเป็น บ้านเช่าหรือจะเป็นห้องเป็นหอพักอะไรทำได้เพราะมันไม่ใช้เนื้อที่มาก เพราะมันสามารถจะตั้งต่อกันได้หรืออะไรก็ได้แล้วก็เพาะในตู้แล้วก็ เอาขึ้นมาขายได้อย่างเรียกว่าใส่ขวดขายได้อย่างระบายไม่ต้องใช้เนื้อที่มากนะก็ทำไปแบบ สนุกสนุกได้นะแล้วก็เป็นที่ว่าทำแล้วมีความสุขก็โอเค แต่ต้องสำหรับว่าต้องเป็นคนที่อาจจะต้องรักสัตว์หน่อย รักป่ารักปลากัดหน่อยกันนะ
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มลุงเคราจังหวัดนนทบุรีครับที่มีการใช้นวัตกรรมในการจัดการฟาร์มอินทรีย์ที่มีการจัดการทั้งระบบน้ำนะครับแล้วก็มีการจัดการพื้นที่ แล้วก็มีการวางผังแผนการผลิตเพื่อให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้เลยครับ
เกษตรที่นี่เป็นเกษตรเชิงวิถีอยู่แล้วอะค่ะคือที่ฟาร์มที่เนี่ยเขาทำเกษตรเป็น mass อยู่แล้วคือเป็นระบบอยู่แล้วอะค่ะที่เรามาทำก็คือเวลาเราทำเกษตรอะก็เหมือนกับเกษตรกรหรือว่าทุกๆคนทั่วๆไปที่ปลูกพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจนะคะก็ทำนาเราก็ทำสวนผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนกับว่าที่เนี่ยค่ะคุณพ่อค่ะวางแผนไว้ดีอยู่แล้วคือเขาจะมีรายได้รายปีเราก็จะมีรายได้รายวันก็คือทำพืชผักไว้ด้วยทำผักไว้ด้วยที่มันเก็บเกี่ยวใน7วันที่นี่เป็นแบบนี้มาโดยตลอดนะพอเป็นผักเต็มรูปแบบนะคะในผักเราก็กระจายรายปีว่าแต่ละปีเนี่ยใน1ปี12เดือนเนี่ยเราจะปลูกผักอะไรบ้างถ้าทำเกษตรที่ถูกต้องเราต้องคิดก่อนว่าเราจะทำอะไรแล้วเราก็ต้องเอาร่างกายเราเป็นตัวตั้งด้วยว่าชีวิตเราจะอยู่อีกกี่ปีแล้วเราจะทำนั้นทั้งหมดหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องจ้างคนงานทำหรืออะไรทั้งหมดทุนที่เรามีจ้างมันเพียงพอไหม ทำมากมันเหนื่อยมากแต่เราอาจจะไม่ได้มากอย่างที่เราต้องการทำน้อยเหนื่อยน้อยแต่อาจจะได้มากคือสินค้าเกษตรทำได้แต่มันต้องคิดก่อนทำนะคะเท่านั้นละค่ะนี่คือแบบรูปแบบการแบ่งโซนนี่คือแบบรูปแบบสำคัญที่เราแบ่งก็จะออกประมาณนี้คือต้องคิดก่อนแล้วก็วางแผนก่อนแล้วก็ดูเชิงราคาด้วยเป็นสำคัญแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องอยู่ได้ด้วยโดยที่ไม่พึ่งใครถ้าเรามีขาแบบนี้หลายๆขาที่นี่มันมีถ้าเราพูดว่าเราแบ่งโซนผักเป็น3โซนนี่คือรูปที่ทุกคนมองเห็นยกตัวอย่างเลยง่ายๆปี64เราขายปุ๋ยไส้เดือนได้100ตันปี65เนี่ยเราขายปุ๋ยไส้เดือนได้ไม่ถึง100ตันอย่างที่เราทำเหมือนปี64ไม่เป็นอย่างนั้นก็อยู่ที่วิกฤตอะไรที่ออกมาอย่างเงี้ยค่ะนี่คือแบบโซนที่เราแบ่งเชิงความคิดเป็นหลักแล้วก็อยู่ได้จริงแล้วก็เอามา ลงพล็อตลงปฏิบัติลงในแปลงจริงๆแล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออยู่ในรูปแบบเราค่ะทำในรูปแบบเราแล้วก็จิตใจเป็นสิ่งสำคัญเลยค่ะคือต้องไม่แบบ คือต้องใจอ่ะต้องหนักแน่นมากๆเลยนะคือว่าถ้าเราลงทุนอ่ะมันก็จะมีค่าเสื่อม อย่าเวอร์วังตามเขาแล้วก็อย่าเวอร์วังตามแรงเชียร์ อีกข้อหนึ่งก็คือทำเพราะเราพอไหวเพราะว่าโลกสวยมันกินไม่ได้นะจะบอกให้ <laughs> มันต้องใช้เงินซื้อของนะเราต้องขายผักโลละ200แล้วคน100คนซื้อเราไหมอ่ะมันไม่ใช่ดังนั้นทำที่เราไหวแล้วก็ค่อยๆค่อยๆขยายพื้นที่ไปที่นี่ทำไว้เยอะแล้วที่เรามองที่ทุกคนมองไม่เห็นกันนะคือเราทำระบบน้ำเป็นใต้ดินหมดนะคะพี่ลึกจากที่เรายืนอยู่นี้3 เมตรเป็นระบบน้ำใต้ดินของที่นี่นะคะที่นี่น้ำใต้ดินสู่คลองนะคะเราจะใช้ระบบเปิดวาล์วซึ่งตอนนั้นเป็นเรื่องมันมีอยู่ว่า น้ำเยอะอ่ะพ่อจะต้องดำน้ำไปปิดท่อข้างล่างพ่อไม่อยู่แล้วใครจะดำน้ำมีแต่ลูกสาวไอ้ลูกเขยมันจะขยันเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพ่อเขาก็มองการไว้ข้างหน้าเลยเขาก็ทำระบบน้ำไว้ใต้ดินไว้ให้ก็คือน้ำเข้าน้ำออกเป็นใต้ดินมีท่อใหญ่อยู่ข้างล่างเราก็บนดินก็จะไม่เห็น เราก็ดูตามความพร้อมแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือในการที่จะทำนะคะที่เราจะสร้างหรือจะทำอะไรแต่สิ่งที่เราก็มองไปการข้างหน้ามองไป10ปี50ปีแล้วก็มองดู ภูมิประเทศของเราด้วยจังหวัดของเราด้วยค่ะว่านโยบายเป็นอย่างไรมันก็ต้องมองให้รอบเพราะว่าเราจะอยู่อย่างสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องแบบใช้ใจเป็นตัวที่ตั้งที่จะอยู่ให้ได้นี่ค่ะก็จะเป็นแบบเป็นรูปแบบออกมาแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงของเกษตรกรออนไลน์วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์เรียนรู้บ้านตาชายายสาจังหวัดนนทบุรีครับที่มีการนำศิลปะที่เรียกว่าเดคูพาดครับผสมกับความคิดสร้างสรรค์วาดลงบนวัสดุในท้องถิ่นครับเพื่อเพิ่มรายได้เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้เลยครับ
คือด้วยตัวเองเนี่ยเป็นประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนอำเภอไทรน้อยนะครับ นอกจากสินค้าของเราเองแล้วในกลุ่มของเราเองแล้วเรายังเอาสินค้าของเครือข่าย มาวางจำหน่าย และส่วนใหญ่จะเป็นการแปรรูป พืชผักจากทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นใบบัวบกทอดกรอบกล้วยเบรกแตก ครับ ก็ดีครับสินค้าพวกนี้ก็ได้มาตรฐานนะครับเป็นสินค้าโอท็อปด้วย
เรามีตลาดของเราคือตลาดน้ำไทรน้อย เป็นตลาดที่เราสามารถนำผลิตผลทางการเกษตรที่เกิดจากชุมชนไปจำหน่ายนะคะ นอกจากนี้เราก็ขายทางออนไลน์ มันก็จะมีออเดอร์เข้ามา ก็คือในชุมชนเรามีสมาชิกที่เป็นวิสาหกิจชุมชนอยู่เนี่ยก็ช่วยกันนะคะ ก็จะมีแหล่งจำหน่ายหลาย ๆ ที่ อย่างไปขายที่โรงพยาบาลไทรน้อย เพราะว่าน้องเขาทำงานอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็ในเพื่อนบางคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเขาก็มีช่องทางขายก็ช่วยๆกันค่ะ
นอกจาก ที่เราจะจำหน่ายเสาร์อาทิตย์ที่ตลาดน้ำไทรน้อยแล้วนะครับ ก็เป็นงานออกบูธ ที่แล้วแต่ หน่วยต่างๆขอรับการสนับสนุนมาแล้วก็เอาสินค้าของเราเองแล้วก็ของเครือข่ายไปจำหน่ายและส่วนทางออนไลน์ทาง Facebook เราก็จะมีเขาเรียกกลุ่ม ชาวไทรน้อยอย่างเงี้ยเราก็พยายามแชร์ไป ทุกวันศุกร์แต่วันอาทิตย์ผมก็จะแชร์เอาสินค้าเราแชร์ไป ให้รู้กันนะครับ เราต้องยอมรับความจริงว่าในโลกโซเชียลนี่นะไวมาก เข้าไปนี่เขาจะถามมา คือเหมือนว่าคนที่จะไปเที่ยวไหนอย่างคนจะมาเที่ยวตลาดทางนั้น ตลาดน้ำน้อยเนี่ยก็เหมือนเขาต้องทำการบ้านมาก่อนว่า เขาจะไปเที่ยวร้านไหนซื้อของร้านไหนใช่ไหมครับประมาณนั้นนะครับเขา ก็ตาชายถาก็โอเคนะ หรือจะขายทางกลุ่มไลน์อย่างเงี้ยเขาจะสั่งเลยอาทิตย์นี้ตลาดในเครือข่ายกลุ่มเขาเนี่ย เขาจะเลยเที่ยวนี้มาให้ของเขากี่กล่องอะไรกี่กล่องเขาจะสั่งทางไลน์มาเลยในไลน์กลุ่มของเรานะครับสินค้าของตาชาเนี่ย ถ้าเอาเดคูพาดเนี่ยมันเหมือนว่าต้องจับต้องได้ ใช่ไหมฮะต้องดูสินค้าจับต้องได้ และ การเชื่อใจนะฮะการเชื่อใจการขายสินค้าทางไลน์เราจะต้องทางโลกโซเชียลเราต้องยอมรับว่าบางทีความเชื่อใจถ้าไม่มีต่อกันแล้ว ยากที่จะไปต่อต้องมีความเชื่อใจกัน แต่ถ้าได้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองได้มาแน่นะในข้อดีของโลกโซเชียลถ้าคุณขาย ครั้งที่หนึ่งคุณไม่โกงเขาครั้งที่สองครั้งที่สามคุณจะมายาวเลยแต่ถ้าคุณโกงเขาเข้ามา ปั๊บคุณเสียชื่อแต่ครั้งแรกแล้วไปไม่รอด นะฮะแต่ถ้าการไปออกบูธออกงานอีเวนต์เขาได้จับต้องของได้มีการพบปะพูดคุยมีการนำเสนอ ก็ขายได้ดีขายได้ดีนะครับก็ผมว่าก็ดีทั้งสองช่องทางนะครับการตลาดทั่วไปคือเริ่มจากตัวสินค้าก่อน นะครับคือหนึ่งความต่าง ความต่างเลยครับ เหมือนกันเราจะมีความต่างมีเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วตอนนั้นก็ต้องไปต่อยอดว่า ให้มีมาตรฐานของตาชานี้ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนพยายามใช้ของให้มีคุณภาพ มองผิวเผินเหมือนกันแต่เวลาใช้จริงๆแล้วคุณจะรู้คุณใช้ไปนานๆนี่ตาชาก็พัฒนานะครับจากที่มีปัญหาเรื่องทิ้งคราบลายไว้ตาชาก็พัฒนานะครับคนอื่น คือซื้อไปใช้เรารู้ไงแต่ว่านั่นเป็นสินค้าของเขาแต่เรารู้ว่ามันอาจจะมีปัญหาภายภาคหน้าแต่ถ้าทำไปจากตาชายาตาแล้วของคุณ มีคุณภาพเก็บไว้ได้นานนะครับ แล้วก็สอง นี่จะพูดถึงการตลาดนะฮะ เราเริ่มจากผลิตภัณฑ์นั้นแล้วเริ่มจากมีมาตรฐานแล้วนะครับ มีเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็ราคาที่จับต้องได้ อย่างที่บอกนะฮะ ถ้าไปขายออกบูธที่มี ค่อนข้างสถานที่เขาดีคนซื้อมีศักยภาพมันก็อีกราคาหนึ่ง ถ้าตลาดน้ำไทรน้อยก็อีกราคาหนึ่ง นะฮะเราก็ต้องเรื่องราคาด้วย หรือสถานที่ต่อไปที่ถามคือสถานที่หรือกลุ่มเป้าหมาย ของดีถ้าวางผิดที่ ไม่ถูกกลุ่มไปไม่ได้นะครับมันวางไม่ถูกที่ถ้าวางถูกที่โอ้โห นะฮะ เข้าใจสถานที่หรือกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็สี่ก็คือโปรโมชั่น ก็คือการประชาสัมพันธ์การโปรโมทการอะไร ก็พยายามโปรโมทไปเรื่อยๆได้มั่งไม่ได้มั่งก็นิดๆหน่อยๆเราต้องออกไปต้องให้มีการเคลื่อนไหวตลอด อย่านิ่งนะเรื่องการประชาสัมพันธ์ต้องไปเรื่อยๆครับผมนักท่องเที่ยวคนไทย ติดอยู่กับพัด แล้วฉันมาเที่ยวฉันต้องของซื้อของที่ระลึกฉันต้องซื้อของชำร่วยไปฝาก ผมก็ทำลวดลายตลาดน้ำแต่น้อยก็ซื้อได้ เขาเพิ่มเงินนิดนิดหน่อยคนเห็นสินค้าของตาชายาจ๋า จะตรงเข้ามาหาสนใจโอ้โหฉันชอบ Amazing จะสู้ราคาไม่สู้ราคาอันนี้ที่การตลาดของเรา สถานที่นี้เราสมราคาขายราคาเท่าไหร่ได้ราคาเท่าไหร่ตัวนี้เราเสียค่าที่นะฮะเราไปออกบูธอันนี้เราเสียค่าที่เราก็ต้องเพิ่มอันนี้เราไปฟรีไม่เสียค่าที่เราก็ขายราคานี้ได้นั่นครับผม
การพัฒนาเนี่ยเราพัฒนามาตลอดเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยลายเราจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศก็คือเรานำซื้อกับเพื่อนซึ่งเขามีเครือข่ายอยู่ต่างประเทศ จะต้องสั่งทีเป็นแสนแสนชิ้นเพื่อในเรื่องของภาษีนะคะราคามันก็จะแพงตอนหลังคุณตาก็พยายามคิดพัฒนานะคะก็มาออกแบบลายเองนะคะแล้วก็มีเทคนิคของคุณตาซึ่งสามารถทำออกมาเป็นลายไทยๆเป็นการละเล่นของเด็กไทยอะไรทำนองนี้ค่ะ มันก็ทำให้เราลดลายต้นทุนลงนะคะแล้วก็เพิ่มรายได้แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ก็คือเป็นหนึ่งเดียวในโลกหรือว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยไม่มีกลุ่มไหนที่สามารถทำได้ถ้าเป็นลายที่นำซื้อเนี่ยคุณอาจจะไปเห็นที่กลุ่มอื่นๆแต่ลายพวกนี้ถ้าเป็นของบ้านตาชายายสาก็คือหนึ่งเดียวในโลกค่ะ
คือตอนนี้พยายามหาคนวาดรูปไหม หรือจะพยายามตอนนี้พยายามจะศึกษาว่ามีแอปอะไรที่มันแต่งภาพมา ให้ภาพเนี่ยมันไม่นิ่งให้มันไม่ตายมันจะมีภาพใหม่ๆออกมาตลอดตลอด ตอนนี้ก็ได้ทำความรู้จักกับท่านอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับการวาดรูป เพื่อให้เด็กทำการบ้าน ให้เรา นะครับก็คือเอื้อกัน นะครับเพื่อให้อะไรภาพเราเนี่ยมันจะไปใหม่ตลอดตลอดจะไม่นิ่งอยู่แค่นี้ ไม่ใช่ว่าอันนี้ฉันขายได้แล้วฉันหยุดไม่ใช่ ฉันจะไปของฉันต่อ ลายใหม่มาลายใหม่มา ตลอด นะครับผม
คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณเจมส์500ครับที่มีแนวคิดการทำเกษตรเชิงอนุรักษ์เรียกว่าเกษตรดีไซน์สไตล์เจมส์ครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้เลยครับ
ปลูกพืชส่วนมากของเจมจะเป็นแบบการจัด สวนครัว ให้กับบ้าน พี่ๆที่แบบว่าอาจจะไม่มีเวลาใน การจัดสวน คนที่ต้องการความสะดวกสบาย ตอนนี้เจมก็จะ ทำเรื่องเกี่ยวกับแบบฟาร์มในเมืองดีกว่าถ้าพูดง่ายๆคือฟาร์มในเมืองเราก็จะจัดสวนในรูปแบบ สวนกินได้พร้อมกับสวนที่มันตกแต่งเพื่อให้ ชื่นฉ่ำหัวใจในการพักผ่อนด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยจะมีพืชพันธุ์หลากหลายมีต้นไม้หลากหลายมีผักที่กินได้มีดอกไม้ที่กินได้และเรียกแมลงดีมามีพืชเศรษฐกิจที่สามารถขายเป็นรายได้ได้ด้วยอะไรเงี้ยครับผมอย่างสวนข้างหลังเนี่ย จริงๆมันเป็นพืชที่กินได้เกือบทั้งหมดเลยมันก็จะเป็นผักสวนครัวแต่บางตัวที่เราเอามาแซมอ่ะเพื่อให้อโรมาให้กลิ่นเพื่อไล่แมลงมันแมลงไม่ดีหรือเราเอาตัวดอกไม้มาต่างๆที่มาแซมอยู่ในแปลงผักเนี่ยเพื่อเรียกแมลงดีมาอะไรเงี้ยเจมก็เลยปลูกผสมผสานกันในแปลงอะไรเงี้ยครับผมมีพื้นที่ข้างบ้านเราก็จะปลูกเล็กๆน้อยๆแต่ตรงเนี้ยที่มันมาเป็นสวนใหญ่หน่อยเพราะว่าเราพยายามจะปลูกและให้คนที่มาใช้บริการแคมปิ้งของเราเนี่ยได้ใช้ได้กินกับสวนเราด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ถ้าถามว่าดูแลยังไงอีกพวกใบไม้ใบหญ้าที่มันตกลงมาที่เราขวาดที่ดูแลสวนของเราเนี่ยเราก็จะเอาไปคลุมดินมั่ง เราเก็บไว้มั่งเพื่อใส่รองใต้กระบะของมันมั่งเพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรน้ำมัน ระบายได้ดีแล้วก็ดินปลอดโปร่งหรือเอาไปผสมดิน ปลูกที่เราซื้อมาเป็นดินถุงนี่แหละดินที่ปรุงมาแล้วด้วยแหละเราก็เอาพวกใบไม้ต่างๆเนี่ยไปคลุกเคล้ามันอีกทีเพื่อให้ ดินเนี่ยมันร่วนซุยมากขึ้นอันนี้คือแบบวิธีการจัดการง่ายๆที่เจมทำเลยครับสมมุติว่า กาต้มน้ำเราพัง เจมก็คิดว่าไอ้กาต้มน้ำมันสวยดีนะถ้าเรามาปลูกกระบองเพชรมันก็สวยดีหม้อข้าวมันเสียหรือ ไอ้หม้อหุงหม้อทำแกงทะลุอะไรเงี้ยครับกระทะทะลุเนี่ยถ้าเอามาปลูกได้อีกมัน ก็ดีนะเราก็ไม่ต้องไปทิ้งมันด้วยและเอามาใส่ในรูปแบบใหม่แล้วมาปลูกต้นไม้มาปลูกผักอะไรเงี้ยมันก็ดูแปลกตาไปมันก็เป็นงานดีไซน์แบบนึงอะไรเงี้ยอย่างพวกกระบะแปลงผักอะไรเงี้ย ถ้าคนอื่นอาจจะคิดว่ามันเป็นกล่องๆแต่เจมคิดว่าเฮ้ย ไอ้กระบะที่มันมาจากการขนส่งสินค้าจากต่างประเทศมาเนี่ยใส่น็อตใส่เครื่องยนต์อะไรมาเนี่ย พอเจมเห็นเฮ้ยโอ้ยมันเป็นกระบะปลูกผักได้เนี่ยมันง่ายด้วย แล้วมันเป็นไม้มันสวยงามแล้วมันแข็งแรงมีความหนาด้วยถ้าเรามาปลูกผักแล้วเรียงให้มันเป็น layer เป็นชั้นมีเล็กมีใหญ่อะไรเงี้ยมันก็สวยดีนะ เนี่ยมันคือของเก่ามาทำใหม่มา upcycle มาเปลี่ยนรูปแบบหน้าตาใหม่แล้วมันก็จะเป็นดีไซน์ที่เราชอบอะไรเงี้ยมันก็เหมือนการอนุรักษ์อย่างหนึ่งก็คือใช้ซ้ำๆเยอะๆหน่อยจะได้ไม่ต้องผลิตเยอะ จะได้ไม่ต้องทำลายธรรมชาติเยอะอะไรเงี้ยครับใช้มันให้คุ้มที่สุดอะไรประมาณนั้นครับ พยายามดีไซน์ให้มันง่ายกับตัวเองก่อน และเราก็ชอบดีไซน์มันด้วยไม่รู้นะเจมอาจจะชอบคิดว่าดีไซน์มันต้องสวยอะถ้าจะปลูกเราอาจจะไม่ชอบปลูกที่มันเป็นแปลงๆยกพื้นยกร่องคุมฟางอะไรเงี้ยเราชอบให้มันมีชั้นเชิงมีการจัดวางอะไรเงี้ยมีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรเงี้ยอย่างข้างหลังก็แบบแปลงผักแล้วมีกองไฟด้วยอะไรเงี้ยเจมชอบแบบดีไซน์มันด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยจะเป็นรูปแบบนี้แล้วก็พยายามดีไซน์ให้มันง่ายในการดูแลเพราะว่าพอเราทำอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะขายออนไลน์ไม่ว่าจะทำคลิปวิดีโอของตัวเองไม่ว่าจะเปิดร้านทำคาเฟ่ร้านอาหารบริการจุดกางเต็นท์มันไม่ค่อยมีเวลาดูแลมากเจมก็เลยจะพยายามดีไซน์ให้มันไม่ต้องดูแลมัน เหมือนเราพยายาม ออกแบบ ในหนึ่งกระบะเนี่ยให้ไอ้พืชพันธุ์อะไรเงี้ยมันดูแลตัวเองอันนี้เป็นกลิ่นหอมอโรมาไล่แมลงไอ้ดอกไม้เรียกแมลงดีมากำจัดแมลงร้ายอะไรเงี้ยครับ ไอ้แล้วก็มีพืชผักที่เราจะกินมันที่เราชอบกิน แล้วเราก็ชอบดีไซน์ของมันด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ต้องดูแลอะไรมากก็เลยจะน่าจะเป็นรูปแบบที่ง่ายต่อการดูแลของเราในรูปแบบชีวิตของเราอะไรเงี้ยครับผม
คุณผู้ชมครับช่วงสุขใจที่พอเพียงครับผมจะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยกับครูน้อยครับหรือเจ้าของธุรกิจไม้ดอกไม้ประดับครับบริเวณซอยวัดพระเงินครับที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ครับแล้วก็ประสบความสำเร็จเนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้เลยครับ
สำหรับผมเองผมก็จะมองว่า ให้ดูจากตัวเองก่อนให้ดูจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองให้ได้ก่อนว่าตัวเองเนี่ยมีจุดแข็งอะไรบ้าง เช่นชอบธรรมชาติ ชอบความร่มรื่นหรือชอบความสวยงามของต้นไม้ อย่าไปมุ่งเน้นในเรื่องของเงินทองก่อนให้เอายึดจากตรงนี้ขึ้นมาก่อน ศึกษาข้อมูล เกี่ยวกับความรู้ทางด้านพื้นฐานของต้นไม้เนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยว่าคุณสนใจชนิดไหนคุณก็ศึกษาให้ละเอียด หลังจากหาความรู้แล้วเราก็ ไปยึดหลักของแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอาตรงนั้นเข้าไปจับด้วย เพราะไม่งั้นเราจะหลุดกรอบไป เราจะมุ่งแต่ว่าเราจะหาเงินได้เยอะๆจะได้ขายแพงๆจะได้ตรงนั้นมันจะหลุดออกไปแน่นอนงั้นเราเข้าไปยึดหลักของเศรษฐกิจพอเพียงให้ได้ ยึดหลักมีอะไรบ้างก็คือมี3ห่วง2เงื่อนตรงนั้นใช่ไหมครับ เรื่องความพอประมาณเรื่องมีเหตุผลมีความภูมิคุ้มกันใน3ตรงนี้มันก็ตอบเราได้ว่าเราจะพอประมาณตัวเราได้แค่ไหนเราจะทำแค่ไหนเรามีทุนอยู่แค่ไหนเราจะทำไม้ชนิดไหน หลังจากนั้นเรามีภูมิคุ้มกันแล้วถ้าเกิดเราทำไม่สำเร็จแล้วเรามีอะไรรองรับไหมหรือโอกาสเราจะพลาดไหมแต่เราก็ศึกษาจาก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่มันมีภูมิคุ้มกันตรงนั้น ในขณะเดียวกันเราก็ต้องไปดูของ เกษตรทฤษฎีใหม่ ว่าเราจะแบ่งพื้นที่ ออกมาเป็นกี่ส่วนในการจัดการ ดินในการจัดการน้ำ จัดการต้นไม้ เช่นว่า30 30 30แล้วก็10ผมก็พยายามจะทำตามรูปแบบนั้นแต่อาจจะไม่เหมือนกับตรงกับมากเราพยายามปรับเปลี่ยนในสถานที่ผมก็จะมี เป็นหน้าร้านขายและก็ผลิตขายผมก็จะมีแหล่งน้ำของผมเองคูน้ำที่ต่อจากบ่อมา ตอนแรกก็โอ้มันเสียพื้นที่นะทำอย่างนั้นแต่พอเรามาท้ายจริงๆแล้วความชื้นจากคูระบายน้ำเนี่ยมันก็ระเหยขึ้นอยู่ในโรงเรือน ซึ่งเพราะเป็นพื้นที่เราเป็นพื้นที่ร่องสวน เราก็ไม่ได้ถมที่แต่ถ้าคนอื่นคนที่เขาพร้อมเขาก็ถมที่ให้สูง เพื่อหนีปัญหาน้ำแต่เขาก็จะไปเดินระบบสปริงเกอร์พ่นเอาอันนี้แล้วแต่ความถนัดซึ่งตรงนี้ผมว่าคือให้ไปหาความรู้เอา หลังจากแบ่งพื้นที่ออกมาเสร็จแล้ว ผมเองก็พยายามจัดสรรพื้นที่ให้ไม่ได้ปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับทั้งหมดเราก็พยายามปลูก พืชที่เรากินผักสวนครัว ในขณะเดียวกันเราก็มีไม้ยืนต้น ที่มันอยู่แนวคันดินอะไรเนี่ยเขาก็ตัดเป็นทำฟืน เขาก็ยังใช้ฟืนอยู่ เขาแก๊สขึ้นเขาก็ไม่มีปัญหา นะครับแล้วก็สามารถจะเก็บเงินสร้างบ้านได้ส่งลูกเรียนระดับปริญญาตรี เขาก็ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องการทำงานอันนี้คือปัญหาของเราก็มันก็ลดลงไปเพราะเราแบ่งพื้นที่ ในขณะเดียวกันเราก็มีไม้ป่ายืนต้นเราก็พอมีสวนยาง อยู่บ้างแต่อยู่ต่างจังหวัด เราก็ค่อยลักษณะทำแนวทฤษฎีอย่างนี้ครับแต่ผมก็ไม่ได้จัดสรรอยู่ในพื้นที่เดียวกันเพราะว่าพื้นที่มันแต่ละที่ราคามันไม่เหมือนกัน ก็อยากอยู่กับธรรมชาติ อยากอยู่แบบสงบ ไม่ใช่ว่าอยู่ปลีกวิเวกเลยนะครับก็อยู่แบบมีคนมาพูดคุยด้วยแล้วก็มีรายสิ่งสำคัญที่สุดคือมีรายได้ ทำที่ตัวเองชอบแล้วก็มีรายได้สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัว แล้วสามารถจะมีเงินเก็บหรืออะไรแล้วแต่นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มันต้องมีเป็นเหมือนกับคำขวัญสมัยตอนที่เราเด็กๆขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนนี่สำหรับคนทำงานเกษตร ครับผม
คุณผู้ชมครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการค่าแผ่นดินในสัปดาห์นี้ครับผมจะพยายามหาเนื้อหาสาระดีๆครับเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมานำเสนอแก่คุณผู้ชมเสมอๆนะครับแล้ววันนี้ครับรายการของเราได้หมดเวลาลงแล้วอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ